ถ้าพูดถึงเรื่องกาแฟดำนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะนึกถึงตัวช่วยในการลดน้ำหนัก หรือว่ากาแฟที่เหมือนกับช่วยในการควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็เอาหยิบยกจากประสบการณ์เนาะที่เราดื่มกาแฟดำของ Nature Gift เนาะ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยเรากาแฟของ Nature Gift ที่เป็นกาแฟดำเนี่ยรสชาติเป็นยังไงมันขมแค่ไหน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวนะคะแล้วก่อนหน้านี้เราก็ไป เหมือนกับว่ากินกาแฟของ Nature Gift อยู่แล้ว อย่างคลิปก่อนหน้านี้ต่างๆนานาที่เคยลงไว้ให้ดูเนาะก็เป็นพวก 21 หรือไม่ก็กาแฟ Nature Gift ธรรมดาทั่วไปสูตรธรรมดาที่ขายในโลตัสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราบังเอิญไปเจอตัวที่เป็น L-Carnitine ใช่ไหมที่เป็นแบบกาแฟดำ คือใน1ซองใหญ่นะมี5ซองเล็ก เราไปเจอในเซเว่นซึ่งราคาณปัจจุบันเนาะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้มันอยู่ที่57บาท ก็ ถามว่า ลองชงดื่มแล้วเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงก็ต้องบอกว่ามันกาแฟดำมันก็ต้องขมอยู่แล้วเนาะแต่ว่าในรสชาติของความขมเนี่ยเนื่องจากว่ากาแฟตัวนี้มันเป็นกาแฟสำเร็จรูปเนาะคือเหมือนกับว่า เราฉีกซองแล้วก็ชงในน้ำร้อนเนี่ยก็กินได้เลยอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นรสชาติที่ปรุงมาแล้ว ถามว่ากาแฟดำมันขมขนาดไหนเราก็คงตอบระดับของแต่ละคนไม่ได้เนาะแต่สำหรับตัวเราเนี่ยเราก็พูดให้เข้าใจง่ายแล้วกันก็คือมันไม่ได้ขมแบบขมปี๋แบบขมแบบ ขมโดดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความนวลของมันในรสชาติที่มันเหมือนเขาก็ทำมาให้มันรู้สึกกลมกล่อมแบบกินง่ายไม่ขมปี๋แบบคือ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกินกาแฟดำมันต้องแบบ กลั้นใจดื่มเลยไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้นคือมันก็มีความรู้สึกว่ามันกลมกล่อมแล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่ดื่มเนี่ยก็ดื่มง่าย จริงๆหลายคนถ้าเกิดว่าอาจจะติดรสชาติแบบ ต้องกินกับน้ำแข็งต้องกินแบบเย็นก็อาจจะเติมน้ำแข็งลงไปได้แต่ส่วนตัวเราชอบกินกาแฟร้อนมากกว่า วิธีการชงก็ไม่ได้ยากอะไรก็ใส่ลงไปในน้ำอุ่นอย่างของเราใช้แก้วกาแฟที่เป็นแก้วกาแฟแบบ ขนาดไม่ใหญ่ก็เติมน้ำประมาณเกือบๆครึ่งไม่ถึงครึ่งนะประมาณสัก2 ใน 4อะไรประมาณเนี้ยเกือบๆ ก็ชงดื่มแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันให้ความรู้สึกที่สดชื่นนะแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้ เราไม่ค่อยอยากอาหารบ่อยนะช่วงเวลาที่ดื่มอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้เจาะจงนะว่าก่อนอาหารหรือหลังอาหารแต่ว่าโดยส่วนตัวเรากินหลังอาหารเหมือนกาแฟเนเจอร์กิฟ สูตรอื่นๆปกติของเราอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ถามว่าขมไหมขมค่ะต้องตอบตรงๆเลยว่าขมแต่ว่าไม่ได้ขมโดดๆเพราะว่าเป็นกาแฟสำเร็จรูปแล้วก็ดื่มง่ายแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกาแฟตัวนี้อยู่ก็แนะนำให้ลองไปเซเว่นเนาะไปหาซื้อดูก็ไม่ได้หาซื้อยากอะไร 5 ซองอยู่ที่ 57 บาทณวันที่ทำคลิปนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นกาแฟอีกอันนึงที่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก หรือว่าอยากให้มัน burn อะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเป็นกาแฟที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่หาซื้อง่ายแล้วก็ เหมือนกับ พอดื่มแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลดีเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับสูตรอื่นๆที่เรากินเราก็รู้สึกว่าไอตัวที่เป็นกาแฟดำเนี่ยมันก็ ดื่มง่ายนะแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนกับ ได้ผลดีอะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากอาหารแบบจุกจิกเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราคงดื่มต่อไปเรื่อยๆเนาะวันนี้เราว่า น่าจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่มองกาแฟตัวนี้อยู่อะไรเงี้ยเราก็ตอบจากประสบการณ์นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะไปดื่มก็หาซื้อได้เลยที่เซเว่น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลรูปร่างหรือว่าดูแลตัวเองนะคะก็แนะนำกันเข้ามาได้เผื่อเราจะเอาไปปรับใช้ในการลดน้ำหนักของเราด้วยเหมือนกัน ก็อยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ